สวัสดีครับนะครับ ขั้นตอนวันนี้กลึงเกลียวสองปากนะครับ ช่างกลมือใหม่นะครับ ทำคลิปวันนี้ นะครับ เริ่มต้นก็คือตัวนี้เป็นชิ้นงานเก่านะครับ ชิ้นงานเก่าของนักเรียน เดี๋ยวจะนำมาปอกผิวแล้วก็ขึ้นรูปเกลียวสองปากนะครับ อันดับแรกก็ปอกผิวก่อนเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการตั้งมีดกลึงเกลียวนะครับ เพื่อจะทำการกลึงเกลียวร่องแรก ทีนี้การปรับระยะ ต่างๆนะครับ ผมจะปรับระยะลีดไว้ที่ สี่มิลลิเมตรนะครับ แต่จะกลึงเกลียวเป็นเกลียวพิษสองนะครับ ก็คือเกลียวสองปากต้องตั้งระยะลีดนะครับ ไว้ที่ สี่ มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าเวลากลึงเนี่ยจะกลึงร่องแรกก่อนนะครับ รวมกันแล้วทั้งสองร่องจะเป็น ระยะพิษสองนะครับ มาเริ่มเช็คศูนย์นะครับ แล้วก็เริ่มกลึงกันเลยนะครับ ทีนี้ความลึกเกลียวนะครับ ความลึกเกลียวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม นะครับ ระยะพิษสองอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม ทีนี้นะครับหลังจากที่ร่องแรกเรากลึงได้ความลึกเรียบร้อยนะครับเราจะมา ปรับไปกินที่ร่องที่สองนะครับเกลียวสองปากเนี่ย นะครับอันดับแรก half nut ยังสับอยู่นะครับแล้วก็ให้เราเปิดเครื่องนะครับให้เครื่องขยับนิดนึงทีนี้ เราจะใช้ตัวสไลด์บนนะครับตัวนี้นะครับ ปรับไปที่ระยะ สองมิลลิเมตรนะครับตามสเกลเครื่องหรือว่าเราจะใช้ dial นะครับ dial gauge มาตั้งแล้วก็ วัด ด้วยเข็ม dial ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ให้ล็อกริมให้แน่นนะครับ ริมริมตรงนี้นะครับให้ล็อกให้แน่น นะครับพอตึงมือนะครับ ทีนี้เราจะกลึงร่องที่สองนะครับที่เราปรับเอาไว้นะครับทีนี้เราจะเอาปลายมีดเนี่ยไป ไปเทียบกับชิ้นงานดูก่อนว่ามันอยู่ตรงกลางไหมนะครับตรงกลางหรือเปล่าตรงกลางหรือเปล่านะครับ ตรงกลางหรือเปล่านี่นะครับ ตอนนี้ half nut เรายังสับอยู่นะครับ half nut เรายังสับอยู่นะครับไม่ได้ยก half nut ขึ้นนะครับ อ่ะนี่ครับ lead สี่นะครับ lead สี่ pitch สองก็คือตั้งระยะ lead ก็คือเพลานำเกลียวเนี่ยไว้ที่สี่มิลแต่ว่า เวลาเรากลึงก็คือกลึง pitch สองนะครับ ตรงนี้ก็เห็นไหมครับว่าร่องที่เรากลึงร่องใหม่นะครับจะอยู่ตรงกลาง จะอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าร่องแรกเนี่ยมีระยะสี่มิล ก็คือจะแบ่งครึ่งตรงกลางแล้วก็จะกลายเป็นเกลียวระยะพิษสอง
เอาแกเรียบได้ดิ
อันนี้ความลึกก็ได้ หนึ่งจุดสองสาม เหมือนกันกับร่องแรกนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับในการ กลึง ทีนี้มาดูครับ ตรวจสอบด้วยหวีวัดเกลียวนะครับ ระยะพิษ สองมิลลิเมตรนะครับ นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ นะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พิษสองนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็จะเท่ากันตลอดทั้งสองร่อง โดยประมาณนะครับ หลังจากนี้เราก็จะไปเอาตัวเมียนะครับ เกลียวตัวเมียที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ มาเทส หมุนดู อันนี้ก็โอเคครับ เรียบร้อยครับ เกลียวสองปากสำหรับวันนี้ช่างกลมือใหม่นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับการทำคลิปในวันนี้ครับ